กินข้าวสวยแล้วไป บ่ายโมงตอนนี้ อืม ได้ออกก็แม่นบ่ายสองก็สิอิ่มกันละติ ผู้ลางคนก็สินอนเว้นนั่นละอยู่ไร่อยู่สวนอยู่เถียงเนาะ กินข้าวแล้วเถียงลมเย็นๆ ฝนตกพรำๆ อืม กินข้าวมีแฮงขั่วหนู อยู่ไร่อยู่สวน เออ แล้วก็เอาเอาจักงีบเถอะเว้ยว่าเด้แม่นบ่ล่ะ มันก็มีความสุขส่วนในชีวิตคนเฮา อย่าไปคิดอิหยังมากมายนะบ่ได้มีความกดดันในชีวิตอิหยัง เอาคันนอนบ่ทันหลับก็ฟัง ว่าอย่าป่อง เล่นๆหัวๆไป อืมสิมากดไลค์กด หัวเราะนำเขาบ่ <laughs> มีมีคลิปหนึ่งนะมีคลิปหนึ่งเรา ออกมาเว้า คนมากดไลค์หรือเขากดหัวเราะเขากดหัวเราะเฮ็ดหยังกะดอกกะเดี้ย เฮาก็เลยอยากให้เบิ่งกดซอยเขาเด้อ กดให้เขาแหน่สิกดไลค์แล้วกดหัวเราะก็แล้วแต่ละนะ เอาสิเอาตัวอย่างให้เบิ่งจักเล็กๆน้อยๆพอได้คุยกันว่าเขาเฮ็ดอิหยังกัน ได้ต้นเรื่องมาจากคลิป สิบ จี เด้อ สิบ จี ช่อง สิบ จี ไปเบิ่งให้แล้วแหน่ เออเฮาก็ไปเบิ่งแล้วมันก็ม่วนดีฟัง <laughs> สนุกสนานเออมันตัวอย่างเบิ่งตัวอย่างเดี๋ยวเฮาจั่งค่อยโสกัน เออผู้ใดอยากไปเบิ่งคลิปของเพิ่นในเรื่องในเล่าที่ว่าจั่งใดก็รายละเอียดก็ว่ากันไปนะ
ประเทศลาวจับมือกับประเทศเขมรเพื่อที่จะปราบทุจริตสื่อดังเผยรัฐเอาจริงจับมือสองประเทศปราบทุจริตระหว่างประเทศแต่ทีนี้นี่ผมมาดูนี่นะ <laughs> คนกดถูกใจกับคนกดหัวเราะทำไมมันเยอะจังเลยทำไมคนลาวถึงกดหัวเราะแบบนี้ไม่มั่นใจอะไรหรือเปล่านะครับผมนะเราจะมาดูเนื้อหาข่าวกันก่อนนะครับผมทางด้านเพจโทรโขงเนี่ยได้มีการเปิดเผยนะครับว่าสองประเทศนี้ก็คือลาวกับกัมพูชาหรือเขมรเนี่ยนะครับผมมีการจับมือกันเพื่อที่จะปราบทุจริตนะครับผมที่เกี่ยวกับการทุจริตนะครับในภาครัฐอะไรต่างๆจะมีการตรวจสอบที่เข้มงวดแต่ทีนี้ผมมาดูนะครับว่าคนลาวนี่มี reaction ยังไงปฏิกิริยาเป็นยังไงแต่พอมาดูแล้วหัวเราะกันตรึมเลยนะฮะผมก็งงงนะฮะเขาจะปราบทุจริตปราบโกงปราบอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ทำไมต้องมาหัวเราะไม่มั่นใจอะไรหรือเปล่าเราไปดูกันนะครับผมเนื้อหาเนี่ยมีอยู่ว่าลาวกับกัมพูชาเนี่ยจะมีการแลกเปลี่ยนการร่วมมือตรวจและต่อต้านการทุจริตนะครับผมเมื่อวันที่สามกันยายนสองพันยี่สิบสี่เนี่ยนี่ที่เวียงจันทร์นะครับพรรคลาวนำโดยกรรมการของพรรคกลางเลขาธิการของพรรคนะฮะประธานองค์การตรวจสอบรัฐหัวหน้าองค์การต่อต้านการทุจริตร่วมมือกับกับทางด้านพรรคกัมพูชานำโดยรัฐมนตรีอาวุโสท่านประธานาธิบดีองค์การต่อต้านรัฐทุจริตแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาพร้อมคณะผู้แทนนี่มารวมตัวกันนะครับจับ
เอาอยากไปเบิ่งว่า เรื่องราวตอนจบเราสิหลายปานใด คลิปเราก็ออกมาประมาณเจ็ดนาทีนะ อ่า ไปเบิ่งให้เราคันสนใจในคลิปเพิ่นนะ เฮาก็สิมาได้ต้นเรื่องแล้ว เฮาก็มาโซกัน ในวงสนทนาเฮา อืม เอา ความการทุจริตเนี่ยนะ มันก็เป็นปัญหาของการประเทศที่ไม่เจริญทุกประเทศล่ะ ต้องข้ามขั้นตอนการทุจริตไปได้ให้ได้ อืม ทุจริตเนี่ยมันก็มีโปรเซสมีขั้นมีตอนของมันอยู่ว่าส่ำใดประเทศจั่งค่อยสิข้ามไปได้ส่ำใดประเทศจั่งค่อยสิ เอ่อข้ามการพัฒนาความเจริญไปบ่ได้ทุจริตมันมีทุกประเทศ อเมริกาก็มีอังกฤษก็มี อืมเขาเป็นประเทศเจริญแล้วยังไงมันก็ยังมีนะ สิมาเว้าโลกสวยว่าบ่มีดอกบ่มีดอก <laughs> เออ มีเออมีเบิดละ แต่เพียงแต่ว่าทุจริตเนี่ยมันมันขั้นตอนเขาอยู่ที่ขั้นตอนที่เท่าใดแล้ว นะขั้นตอนของเขามันศิวิไลมันเขาค่อนข้างจะศิวิไลนะประเทศที่เขาเจริญพัฒนามาก่อนเราที่แรกเขาก็ทุจริตคือกันกับเฮานี่ล่ะอเมริกาก็สร้างอังกฤษก็สร้าง เมื่อร้อยปีที่แล้ว เขาพัฒนาประชาธิปไตยมาก่อนเฮาอืมเขาก็ซื้อเสียงหาเสียงหยังคือกันกับประเทศไทยเฮาที่ผ่านมาเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีอืม คือทุกคนผ่านประสบการณ์เรื่องนี้มาคือกันเบิด นะแต่ว่าวันเวลาในการทุจริตเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะมันบ่ออกโจ่งแจ้งโจ่งครึ่มอืมมันก็ซอฟต์ลงไปการซอฟต์ลงไปเนี่ยก็เฮ็ดให้การทุจริต แบบบ้าคลั่งนี่ลดลดลงไปนะเออมันเป็นแบบซอฟต์แบบจังบ้านเฮาซุมื้อนี่เว้ากันธุรกิจเขาจะเอิ้นว่ามันเป็นธุรกิจเอ่อเอาเชิงนโยบายเห็นบ่เออ ธุรกิจเชิงนโยบายคือออกนโยบายมาคือเตะเตะหมูเข้าปากหมาบ่ได้เอาเองกูบ่ได้เอาเองลูกน้องกูบ่ได้เอาเออแต่ว่า เอ่อไปออกกฎหมายเอื้อประโยชน์ ให้กับ ผู้ที่ตัวเองดีลไว้เออนั่นล่ะคือ ในสเต็ปต่อมาคือว่าเจ้าของบ่ได้เอาคือแต่ก่อนเนี่ยเอาบริษัทกูบริษัทลูกน้องบริษัทลูกหลานญาติพี่น้องอืมจังเป็นต้นว่าสร้างทางซะอืมเอาไปประมูลทางมีแต่บริษัทพี่น้องกันมีแต่บริษัทเดียวกันพากันได้ นี่ผู้อื่นห้ามยุ่งนี่คือสเต็ป สเต็ปอยู่อยู่ในลาวในเขมรซุมื้อนี้นะประเทศไทยเขาเซาเฮ็ดแล้วมันเลยมาแล้วประเทศไทยเนี่ยเลยไปถึงขั้นนโยบายซุมื้อนี้เออเจ้าของผู้ออกกฎหมายเนี่ยบ่ได้เฮ็ดเองแต่ว่าผู้เฮ็ด นะก็คือผู้รับนโยบายผู้ที่ เขายื่นมือควักมือไว้ออกกฎหมายข้อนี้มาเนี่ยอืมเพื่อ บริษัทนั้นบริษัทนี้ สิเข้าสเปค นะสิประมูลเครื่องบินสิประมูลเรือดำน้ำในอีกสิบปีข้างหน้านะเขาก็ฟ้าวออกกฎหมายไว้ท่านะนี่คือล็อกสเปคให้กับบริษัทนั้นบริษัทนี้ นะบ่เป็นบริษัทเจ้าของบ่เกี่ยวข้องกัน นะตรวจสอบบ่ได้ อ่าผลประโยชน์มันก็น้อยลงเรื่องนี้ นั่นก็คือ สเต็ปการคอร์รัปชันของประธานของ ประชาธิปไตยมันเป็นจังซั่นมันก็มาจากพุ่นละจากอังกฤษจากอเมริกาพุ่นละเรียนรู้กันมาคนบ้านเฮาก็ไปเรียนรู้กันมานะ กฎหมายอะไรที่มันหย่อนยานโบราณทั้งหลายเออเขาก็ต้องเปลี่ยนไปตามประเทศที่เจริญแล้ว เขาจะลดการคอร์รัปชัน ให้มันซอฟลงซอฟลงเรื่อยๆเออให้มันดูดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว อ้ายน้องสองคน <laughs> ไปกอดข้อประชุมกันอืมเอาบ่ต้องบ่ต้องเว้าว่าประเทศเขาดอกเดียวเอิ้นเขาสิเอิ้นว่าบูลลี่ประเทศเอออ้ายน้องสองสองอ้าย เออไปกอดข้อกันคุย อืมว่าเฮาสิมาปราบคอร์รัปชันร่วมกัน นะอืมกูกับมึงแม่นเถาะบอกซะง่ายๆกูกับมึงมาปราบคอร์รัปชันร่วมกันเถอะเว้ย หรือว่าสิมา ศึกษากันเอ้ยมึงเฮ็ดจังได มึงเฮ็ดจังไดกูคือกูคือบ่ได้คือมึงวะ เออก็แล้วแต่เขาสิคิดเห็นบ่อืมการมา เปิดนำเสนอว่าไปประชุมกันนี่ อืม ตั้งหัวข้อขึ้นมาเนี่ยชาวบ้านชาวเมืองเขาก็หัวเราะแล้ว ทั้งสองประเทศล่ะหัวเราะเพราะหยังเพราะว่าเขาฮู้ ว่า โจรสองคนประชุมกันนี่มันก็ต้องไปปล้นแม่นบ่อืมเขาฮู้แล้วผู้เขาสิฟังน่ะผู้เขาฮู้หัวข้อข่าวเนี่ยอืมขี้ขโมยลักงัวลักควายมันคุยกันมันจะคุยเรื่องหยัง มันก็ต้องคุยว่าเอ้ยหม่องใดดีหม่องใดลักง่ายหม่องใดปล้นง่ายเออเอามาแลกเปลี่ยนความรู้กันอืม สิไปบอกว่าเฮาเซาเฮ็ดซะเถาะ มันสิแม่นบ่ล่ะ มันสิแม่นบ่ล่ะว่าเฮาเซาเฮ็ดซะเถาะเสี่ยวเออมันสิเฮ็ดให้ผู้อื่นเสียหายนี่มันสิเว้ามันสิเว้าเรื่องนี้บ่ คนบ่เชื่ออืมคนบ่เชื่อผู้เขาเป็นเจ้าของทรัพย์สินคนในประเทศเนี่ยเขาบ่เชื่อ ว่าบักสองอ้ายนี่มาคุยกันนี่มึงสิเอาเรื่องดีๆมึงสิ ปลดปล่อยมึงสิไปบวชบ่ มึงสิไปบวชติมึงสิมาอำลาโลกติเพราะว่าโดยสันดานนิสัยของพวกมึงนี่เออ มันก็มีแต่ไปปล้นจี้ชิงทรัพย์มีแต่ หาทรัพย์สินใส่เจ้าของ แม่นบ่บักสองอ้ายมันเป็นจั่งซั้น เออสูคือบ่บ่ไปคุยกับผู้เขาดีกว่านี้ผู้เขาน่าเชื่อถือกว่านี้มึงสิมากอดกันคุยนี่อืมเขาบ่เชื่อ อืมคันไปคุยกับผู้อื่นไปขอความเห็นจากผู้อื่นไว้ไหนมันยังจะปราบได้คอร์รัปชันนี่บ่ไหวแล้วเนี่ยเจ้าต้องไปคุยกับประเทศที่เขาเจริญแล้ว คุยกับองค์กรที่เขาสิมาแนะนำ บ่แม่นว่ามึงสองคน มึงสุดยอดมึงสุดยอดทางคอร์รัปชันอยู่แล้ว แสดงว่ามึงสิแลกเปลี่ยนความสามารถกันตัวนี่ นั่นคือเขาคิด เขาก็ไปกดหัวเราะแม่นบ่คือว่าอันนี้มันเป็นโซเชียลเด้เพราะเขาหูหัวหัวข้อข่าวว่าจังซี่เขาก็อยากหัวเขาก็อยากหัวไปก่อนโอ้ยหากินข้อมึงเอ้ยมึงสิมาประชุมอิหยังกันเนาะซ้ำนี่มึงก็ยังบ่สลาดมึงมึงก็ยังบ่สลาด พอติมึงเอาซ้ำนี่มึงยังบ่พออยู่บ่เออมึงจะมันมาแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดกันอีกนะเพื่อจะได้สลาดตื้มกันอืม ก็คือค้ายาเข้าคุกนั่นล่ะ นะจับคนค้ายาเข้าคุกนี่มันยังเก่งขึ้นเด้อ มันไปพ้อกันหลายเออมันก็แนะนำวิธีการอืม ต่างคนต่างถูกจับ อืมมาคนละทางก็ไปเว้าสู่กันฟังเอ้ยมึงถูกจับแบบใดเออมึงคือโง่แท้ เออกูจังซี่มึงจังซี่แม่นบ่ออกมาเก่งกว่าเขา อย่าสว่ามันสิเซานะเออขังมันลงไปแฮงเอามันไปขังแฮงซ้ำว่าเอามันไปเรียนความสามารถใหม่มาพ้อกัน ออกมามันก็มีสไตล์ใหม่แล้วตำรวจเนี่ยเรียนบ่ทันมันดอก นะนั่นก็คือเอาโจรไปร่วมกันเอาโจรไปร่วมกันมันจะเฮ็ดหยังมันจะคุยหยังกันมันก็อ้างความสามารถซึ่งกันและกันแม่นบ่เออเออ มึงถือจักเทื่อแล้วมึงติดมาจักเทื่อแล้วคุกอะมึงเป็นรุ่นใดเออกูรอบที่ห้าแล้วเนี่ย มึงเอาก็มาติมากูจะบอกมึงก็ติดครั้งแรกเถอะโอ้ยแรงมึงเป็นแรงกูซะก่อนแล้วกูสิบอกวิธีการกูขาใหญ่นี่ ซุมื้อนี่กูมีฮอดโทรศัพท์ สั่งอยู่ในคุก ข้าว ถุงละ พันสองพันมึงสั่งมากิน กูได้กินเห็นบ่เนี่ยกูอยู่ในคุกนี่แสนจะสุขสบายสิสั่งหยังก็ได้นั่นก็คือโจรกับมันคุยกัน มันคุยกันอยู่ในคุก มันเป็นธรรมชาติ ของโจร สิเปลี่ยนคอนเซ็ปต์สิเปลี่ยนความคิดมันบ่ได้ดอก เพราะว่ามันไปอยู่ไสเงินมันก็ยังใช้ได้คือเก่าอยู่ อันนี้เอาโจรมาคุยกันสองไอ้ตั้งระบบมาขึ้นมาว่าเจ้าของสิเออเอามาคุยกันมัน หาความชำนาญตืมตอนนั้น นี่คือคนเขาคนเขาได้เห็นหัวข้อข่าวการประชุมแล้วเขาก็อยากหัวเขากากขึ้นมาโอ้ยหากินข้อมึงเอ้ยเออซ้ำนี่มึงยังบ่เก่งอยู่เนาะบ้านเมืองสิล่มสลายย้อนซุ่มสูนี่แหละเออเขาก็หัวเราะแบบโอ้ย อืม นี่นี่แหละ ที่คนบ่ได้รับความเชื่อถือไปเฮ็ดหยังอืม เขาก็บ่เชื่อเพราะว่ามีแต่อำนาจ อืมผู้มีอำนาจใช้ปืนข่มขู่ข่มเหง บ่ได้ใช้เหตุใช้ผล นะเออเขาติเตือนอีหยัง แบบสากลโลกเขา ยอมรับมันบ่ยอมรับ อืม ไป จัดการมันดู มันจะมาปากดีเว้าดังเฮ็ดหยังขัดหูขัดใจกู มันก็อยู่แค่นั้นนะ เอาคะแม่คัดเลือกแต่ละเที่ยเป็นไรฝ่ายค้าน ห้ามเข้าประเทศ <laughs> ห้ามฝ่ายค้านเข้าประเทศเออประเทศใดให้ที่พักที่อาศัยผิดกันกับกู พุ่นไหมฝ่ายค้านไหมแล้วผู้ใดสิมาแข่งกับมึงเออ นั่นล่ะ มันก็ยังว่ามันก็เป็น คอมมิวนิสต์ไกลๆคอมมิวนิสต์แบบโดย สัญชาตญาณเลยนะมึงจะไปคัดเลือกแบบประชาธิปไตยเขา มึงก็คัดเลือกอยู่ทำไมว่าประชาธิปไตยคือมันได้มาจากการคัดเลือก แต่ว่าคู่แข่งมึงเนี่ยหดหัวอยู่ คือเต่าอยู่ในกระดองเนี่ย มีสองสามคน <laughs> พอให้มาเป็นกระสายเท่านั้น นะ แล้ว คอมมิวนิสต์ลาวเป็นยังไงล่ะผู้ใดคัดเลือกมาเขาจะไปไปเอิ้นว่าสสเอิ้นยังไงสสลาวมันบ่มีการคัดเลือกสสมันต้องได้มาจากประชาชนเป็นคนหย่อนบัตรเขาจึงจะเอิ้นว่าสส เอออย่าไปเอิ้นว่าสสคนประชุมอยู่ในประเทศลาวเนี่ยเขาคัดกันมาเองพวกของเขาเขาคัดมาผู้ใดถืกใจประธานผู้ใดถืกใจพรรคเขาก็คัดมาประชุม อืมพอได้ไปเว้าอยู่ในห้องประชุมเว้าแล้วเขาก็บ่เฮ็ดดอก เออมึงเว้ามึงอย่ามาเว้าแฮงให้ขัดหูผู้ใหญ่เออมึงอยากพัฒนาผู้ใดก็อยากเว้าไปในเชิงพัฒนาล่ะอืมแต่ว่าบ่มีผู้ใดเฮ็ด เพราะว่าผู้ใหญ่แต่ละบ้านแต่ละแขวงนั่นผลประโยชน์ของไผของมันอย่ามาแตะต้องซึ่งกันและกันนะเออต่างคนต่างเป็นคอมมิวนิสต์ใจเดียวกัน แต่ว่าสรรหาผลประโยชน์คือกันต่างคนต่างหาเออเขตพื้นที่ผู้ใดเป็นจั่งใดหาเงินเอาตามสบาย นั่นคือวิธีการอืม ของการนำเสนอเออ สิมาประชุมเรื่องจั่งซี้ <laughs> เขาก็หัวไทบ้านเขาก็โอ้ยอดหัวบ่ได้เออมันสิได้ประโยชน์อิหยังวะ สองอ้ายนี่มาคุยกันเออกะสู้ตัวอืมแต่ละคนน่ะ อืมอืม ก็ นี่ล่ะ มัน การพบกันครั้งนี้เขาเอิ้นว่ามันเป็น conference แลกเปลี่ยนความรู้ความสามารถ อันใดที่เจ้าของเฮ็ดบ่ทันเป็น อืมก็ไปแลกเปลี่ยนกัน นะ มันบ่แม่นว่าสกัดกั้น บ่แม่นสกัดกั้นคอร์รัปชัน เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ความสามารถ ให้มันเนียนขึ้น นั่นคือมุมมองของ ประชาชนเขาที่เขารู้ทัน เพียงแต่ว่าเขาปากบ่ได้ไอบ่ดัง ให้เขาแสดงออกอยู่ในโซเชียลเอาเขาก็ไปกดหัวเราะกักกักกักหัวยาวปานใดใจสิขาด เออ นั่นล่ะ คือคอมมิวนิสต์นะ เออ ปกครองแบบคอมมิวนิสต์ อืม บ่มีผู้ใดสิไปทักไปท้วงเพิ่นได้ ต้องยกย่องชมเชยจลาดส่องใส เออ ไปมื้อๆวันๆหนึ่ง เอา นี่ก็คือ อืม การคอนเฟอเรนซ์พูดคุยเรื่องคอร์รัปชัน สิงคอร์รัปชันสองคนไปกอดคอคุยกัน สิปราบหรือว่าสิชำนาญขึ้นก็บ่รู้นะ อ่ะ โอเค โอเค เว้าสู่กันฟัง